เอาถ้วยข้าวไปวางที่รูปสามีผู้จากไปแล้ว พร้อมจุดธูปว่า
พี่เข้ม นี่ก็สิบแปดปีแล้วนะ ที่พี่จากฉันและลูกไป พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ แม้จะลำบากยังไง ฉันจะอดทนทำงานส่งลูกเราเรียนให้สูงที่สุด จะสอนลูกให้เป็นคนดี เพราะเขาเป็นของขวัญที่มีค่าที่สุดที่พี่มอบไว้ให้ เดี๋ยวฉันไปขายของก่อนนะพี่ ขอให้พี่ช่วยให้ฉันขายของดีๆด้วยนะจ๊ะ เอกเอกตื่นได้แล้วลูก สายแล้วนะ รีบมากินข้าวกินปลา จะได้ไปโรงเรียนนะลูก เอก
โวยอะไร เรียกอยู่ได้เสียงดังน่ารำคาญ นี่อะไร น้ำพริก น้ำพริกอีกแล้วเหรอ เนื้อเนื้อหมูอ่ะมีมั้งปะตกลงจะให้กินน้ำพริกไปจนตายเลยยังไงกับข้าวอย่างเงี้ยไม่กินหรอกเว้ย เอาตังมา เอไปกินข้าวที่โรงเรียน ค่าเอกสารอ่ะเมื่อไหร่อะได้สามร้อยครูเขาทวงแล้วนะ
ตอนนี้แม่มีแค่สองร้อยฝากบอกคุณเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่ขายของได้แม่จะเอาไปให้อีกนะ
ไปไปรีบไปขายของหาเงินไป
รีบไปโรงเรียนนะลูก จานนั่นน่ะ เดี๋ยวแม่กลับมาจัดการเอง
ฮัลโหลไอ้ชัย เจอกันที่เดิมเว้ย เออเออกูได้ตังค์ละ ได้ได้เดี๋ยวกูจ่ายเอง เออแค่นี้นะเจอกัน
ในขณะที่เอกเอาตังไปเที่ยวเตร่ แต่แม่ต้องเดินหาบของท่ามกลางอากาศร้อนอบอ้าว แต่แม่ก็ต้องอดทนเพื่อลูกอันเป็นที่รักของแม่
ขนมจีนจ้า ขนมจีนอร่อยอร่อย เอาไหมจ๊ะถุงละยี่สิบบาทเองนะจ๊ะ ขนมจีนจ้า
ระหว่างนั้นแม่ก็เป็นลม
ป้าป้า ป้าไหวไหมจ๊ะ ป้า นี่จ่ายยาดม ป้าหายใจเข้าลึกๆนะ ทำไมป้าต้องมาเดินขายของกลางแดดอยู่คนเดียวล่ะจ๊ะ
ขอบใจมากนะหนู ป้าไม่เป็นไรมากหรอกจ้า แค่หน้ามืดพออากาศมันร้อนน่ะ ปกติป้าก็เดินหาบขายของอย่างนี้ทุกวันละจ้า เพราะป้าต้องหาเงินเลี้ยงลูกส่งลูกเรียนให้สูงๆ เขาจะได้ไม่ลำบากเหมือนป้าไงจ้า
ป้าไม่เป็นไรมากก็ดีแล้วล่ะจ้ะงั้นหนูไปก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวกันจ้ะหนู นี่จ้ะป้าให้หนู
ขอบคุณจ้ะป้า อ่านหนูให้ป้าร้อยหนึ่งเลยนะ ไม่ต้องทอนหนูนะจ๊ะ
ขอบใจจ้ะ ขอให้เจริญเจริญนะหนู
หลังจากนั้นเอกก็โดนตำรวจไล่จับ
เฮ้ย หยุด หยุด หยุดนะเว้ยบอกอยู่ไง หยุด หยุดนะเว้ย เฮ้ย บอกอยู่ไง หยุด ขอบคุณมากนะป้า ถ้าไม่ได้หาของป้าเนี่ย ผมคงต้องวิ่งจับมันอีกนาน ไอ้โจรขี้ยาเนี่ย พ่อแม่มันคงไม่สั่งสอนนะป้า มันถึงได้วิ่งกระชากสร้อยเขา เอาเงินไปซื้อยาบ้าเนี่ย
อะไรนะคุณตำรวจ โจรกระชากสร้อยเอาเงินไปซื้อยาบ้า เอก นี่ นี่มันอะไรกันลูก ลูกเป็นโจรกระชากสร้อยคนอื่น เพื่อเอาเงินมาซื้อยาบ้าเนี่ยนะ ทำไม ทำไมลูกถึงเป็นคนแบบนี้
แล้วไงอะแม่ ถ้าเกิดเป็นลูกคนรวยๆอะผมคงไม่ต้องลำบากอย่างนี้หรอก ถ้าเรื่องนี้จะมีคนผิดอะก็แม่แหละที่ผิด
แม่ทำอะไรผิดแล้วลูก แม่อดทน ทำงานส่งลูกเรียน อยากให้ลูกมีอนาคตดีๆ แม่ผิดตรงไหนแล้วลูก
ผิดที่แม่จนไง ผมเลยต้องลำบากจนต้องมากระชากสร้อยเขาอย่างเงี้ย
งั้นผมขอเชิญป้าไปที่โรงพักด้วยนะครับ จะได้เจรจากับเจ้าทุกข์ว่าจะเอายังไง
จากนั้นตำรวจก็นำเอาตัวเอกไปขังไว้ที่โรงพัก
เอก ทำไมลูกทำแบบนี้ รู้ไหม แม่เสียใจแค่ไหน แม่ลำบาก แม่ทนได้ แต่แม่เห็นลูกของแม่เป็นคนแบบนี้ หัวใจแม่แทบจะขาดแล้วลูก
หยุดคร่ำครวญเถอะแม่รำคาญว่ะ จะพูดได้ได้อะไร สู้เอาเวลาไปประกันตัวผมออกมาดีกว่า ผมอยากออกจากคุกบ้าที่เต็มทนแล้ว
คุณแม่ครับ ขอเชิญทางนี้หน่อยนะครับ คุณแม่ครับ ทางเจ้าทุกข์เขาขอแค่ค่าทำขวัญ สามพัน บาท คุณแม่จะมีจ่ายไหมครับ
ฉันมีแค่แหวนวงเดียวที่พ่อของเอกมอบไว้ให้ มันเป็นสัญลักษณ์และเป็นตัวแทนความรักความห่วงใยของเรา แม้ฉันจะสัญญากับเขาไว้ว่าฉันจะเก็บรักษาไว้ติดตัวตลอดเวลาจนวันตาย แต่เพื่อแลกกับการได้ออกจากห้องขังของลูก ฉันก็ยอมค่ะ
หลังจากเหตุการณ์วันนั้น แม่ได้แต่หวังว่าลูกชายจะสำนึกและกลับตัวเป็นคนดี แต่เปล่าเลย เอกกลับเกเรจนถูกไล่ออกจากโรงเรียน วันๆได้แต่กินกินนอนนอนและเที่ยวเตร่กับเพื่อน ไล่ออกจากบ้าน เอกก็ซ่องสุมเสพยากับเพื่อนๆและผันตัวเองเป็นเด็กส่งยา
ณ ผับแห่งหนึ่ง
เฮ้ยชัยกูมียาตัวใหม่มาเว้ยเจ๋งโคตรเลยมึงเม็ดเดียวฟินไปทั้งวันเลย
ไหนไหนจัดมาได้มึงเม็ดเท่าไหร่วะ
เป็นละสองร้อย แต่กูขายให้มึงร้อยห้าสิบนะเว้ยเพราะกูรับมาเยอะเฮียตรงให้กูเอามาปล่อยตั้งห้าร้อยเม็ดขายได้แล้วค่อยเอาตังค์ไปให้เฮียเขา
เฮ้ยเอามายี่สิบเม็ดเลยไอเอก
ซอนโดนทีเดียวผมกลับไปอยู่ที่โพไซดอนเมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาจงอาจารย์เมาก็เมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นนายพงนายพรานเมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะระดับโคบงโคบานในเราก็เมาก็เมาทุกคนเลยได้ไปอยู่กับยมบาล
หลังจากนั้น
แม่เดินตามหาลูกด้วยความเป็นห่วงหลังจากที่ลูกรักไม่เข้าบ้านมาร่วมอาทิตย์ แม่ได้เดินไปอย่างสิ้นหวังเหม่อลอยในใจคิดภาวนาให้ดวงวิญญาณของผู้เป็นพ่อช่วยคุ้มครองให้ลูกชายปลอดภัย ทันใดนั้นเองก็มีรถคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็วและเบรกอย่างกระทันหัน
ป้า ป้า ป้า
เป็นไงบ้างครับ เจ็บตรงไหนบ้าง
ไม่เป็นไรมากจ้ะ ฉันแค่เจ็บขาน่ะ สงสัยข้อเท้าจะแพลง
ผมว่าป้าไปหาหมอก่อนไหมครับ เดี๋ยวผมไปส่งเอง
ไม่เป็นไรจ้ะ ฉันจะรีบไปตามหาลูกชาย ฉันเป็นห่วงเขามาก
งั้นถือว่าผมให้ค่าทำขวัญป้านะครับ นี่ครับหมื่นหนึ่ง ป้าจะได้เอาไปตามหาลูกและอีกอย่าง ป้าคงต้องเอาไปจ่ายค่ารักษาตัว กว่าป้าจะทำงานได้ก็คงอีกหลายวันนะครับ
ขอบใจจ้ะพ่อคุณ
เอกรู้ว่าแม่ถูกรถเฉี่ยวและได้เงินมาจึงกลับบ้านไปขอเงินแม่
อ้าว เอกกลับมาบ้านแล้วเหรอลูก รู้ไหม แม่เป็นห่วงลูกมากแค่ไหน
ได้ข่าวว่าได้เงินมาหมื่นหนึ่งนี่ขอไว้ทำทุนหน่อยดิ
แม่จ่ายค่าเช่าบ้านไปสองพันที่เหลือก็ไปซื้อของมาขายหมดแล้ว และเอกจะเอาเท่าไหร่ละลูก
เจ็ดพัน
สักห้าพันนะลูก เหลือไว้ให้แม่ใช้จ่ายบ้าง
เอามานี่
เอกอย่าทำแบบนี้ลูก
จะไปไหนไอ้ตัวดีมึงเอายาเฮียตรงเข้ามาเนี่ยห้าร้อยเม็ดเนี่ยไม่ส่งเงินคืนเฮียเขาสักบาทเดี๋ยวมึงเจอดีแน่
พวกมึงจะทำอะไรกู
กูจะเอาหูมึงไปฝากเฮียตรงเขาไง เฮ้ยพวกมึงไปจับมันไว้
อย่านะเว้ย เฮ้ย ปล่อยดิวะ
ได้โปรดอย่าทำร้ายลูกฉันเลยนะ
แกมึงอย่าเสือก
อย่าทำลูกฉันนะ ถ้าจะทำน่ะข้ามศพฉันไปก่อน
จะแทงกูเลยไอ้แกมึง
แม่
เฮ้ยสวยละมึง มึงจะยินให้พ่อมาจับไง
แม่
หนีดิวะ
แม่ แม่ แม่
หลังจากนั้นเอกก็พาแม่ไปส่งที่โรงบาล
อาการแม่ผมเป็นไงบ้างครับหมอ
คนไข้เสียเลือดมาก แต่ไม่ต้องเป็นห่วงครับ คนไข้พ้นขีดอันตรายแล้ว อีกไม่นานก็คงจะฟื้น หมอว่าคุณกลับไปอาบน้ำอาบท่าที่บ้านก่อนดีกว่าครับ แล้วค่อยกลับมาดูแลแม่คุณต่อจะดีกว่านะ
ครับงั้นผมจะรีบไปรีบมาฝากหมอดูแลแม่ด้วยนะครับ
ไม่ต้องห่วงครับ
แม่ครับ เดี๋ยวผมมานะครับแม่ พอแม่ฟื้นมาแม่จะได้เจอหน้าผมเป็นคนแรกนะครับ
เอกกลับไปเก็บของที่บ้านเพื่อจะมานอนเฝ้าแม่ที่โรงพยาบาล ทันใดนั้นเองเขาพบรองเท้าเด็กคู่เล็กๆเก่าๆอยู่คู่หนึ่งในกล่อง พร้อมด้วยข้อความในกระดาษเขาจึงหยิบมันขึ้นมาอ่าน
เอกลูกรักของแม่ รองเท้าคู่นี้เป็นคู่แรกเลยนะ ที่แม่ซื้อให้เอก ตอนที่เอกหัดเดินก้าวแรก แม้มันจะแลกด้วยหยาดเหงื่อและความลำบากของแม่ เพื่อจะซื้อมันมาให้กับลูก แต่แม่ก็เต็มใจ เพราะแม่สัญญากับพ่อไว้ว่า แม่จะเลี้ยงดูลูกด้วยความรัก และจะทำทุกอย่างให้ลูกของแม่มีความสุข แม่ขอให้รองเท้าคู่นี้นำพาก้าวแรกของลูกแม่ไปสู่ทางที่ดี เติบโตเป็นคนดี และเป็นที่รักของแม่ตลอดไปนะลูก
หลังจากอ่านจบเอกได้แต่นั่งร้องไห้เพราะเขาได้รับรู้ถึงความรักอันยิ่งใหญ่ที่แม่มีแต่เด็กไม่เอาไหนอย่างเขา
พ่อครับผมขอโทษ ต่อไปผมจะเป็นคนดี จะดูแลแม่ พรุ่งนี้วันแม่ผมจะซื้อพวงมาลัยไปกราบแม่ผมจะกอดแม่จะบอกรักแม่ และจะสัญญากับแม่ครับว่าผมจะเป็นคนดี
เอกเดินถือพวงมาลัยตั้งใจจะไปกราบแม่ที่โรงพยาบาล แต่ยังไม่ทันจะเข้าไปที่ห้องแม่ เอกพบกับเฮียตงเอเย่นค้ายาที่เอกไปรับยามาขาย
ไง มึงคิดว่าจะหนีกูรอดเหรอ มึงรู้ไหมว่ามึงกำลังเล่นอยู่กับใคร ถ้ากูไม่แน่จริงอ่ะกูไม่อยู่วงการนี้มาเป็นสิบสิบปีหรอกไอเด็กเมื่อวานซืนเอ้ย
เฮียครับผมขอโทษไว้ชีวิตผมเถอะ
คราวที่แล้วมึงโชคดีที่รอดมาได้แต่คราวเนี้ยมึงไม่รอดแน่ถ้ากูปล่อยมึงไปอ่ะคนอื่นก็จะเอาไปเยี่ยงอย่าง มึงกล้ามากนะที่เอายากูไปห้าร้อยเม็ดแต่ไม่จ่ายกูสักบาท
เฮียผมกลัวแล้วไว้ชีวิตผมเถอะอย่าทำอะไรผมเลย ผมกราบเลยเฮีย เฮีย
ตายซะเถอะมึง
เฮีย
แม่ฟื้นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงปืน ทันใดนั้นเองหมอก็เปิดประตูเข้ามาพร้อมพวงมาลัยเปื้อนเลือดและการ์ดอีกหนึ่งใบ
เกิดอะไรขึ้นคะคุณหมอ แล้วลูกฉันล่ะ
คุณป้าครับ เอ่อ ผมเสียใจด้วยนะครับ ลูกชายป้าถูกเอเย่นต์ค้ายายิง เขาเพิ่งเสียชีวิตเมื่อสักครู่นี้เองครับ นี่ครับของที่ติดตัวลูกของป้า เขาฝากให้ผมเอามาให้ป้าก่อนที่เขาจะสิ้นใจ
เอก เอกลูกแม่ ทำไมลูกทิ้งแม่ไป แม่รักลูกนะ
แม่ครับ นี่คงเป็นพวงมาลัยพวงแรกและการ์ดอวยพรวันแม่ใบแรกที่ลูกเลวๆอย่างผมจะมอบให้แม่ ตอนนี้ผมสำนึกแล้วครับว่าแม่รักผมแค่ไหน ผมขอโทษสำหรับทุกๆสิ่งนะครับ ผมสัญญาครับว่า ผมจะกลับตัวเป็นคนดี ผมจะทำงานเลี้ยงแม่ ทำให้แม่ภูมิใจในตัวผม แม่คงเหนื่อยมากนะครับกับการดูแลเด็กดื้อคนนี้ แต่ต่อไปนี้เด็กดื้อคนนี้จะเป็นคนดีของแม่ครับ เราจะอยู่ดูแลกันตลอดไป แม้เราจะจน แต่เราจะเป็นคนจนที่มีความสุขจนใครๆต้องอิจฉาเลยล่ะครับ เอกหวังว่าการบอกรักแม่ในวันนี้ คงยังไม่สายไปใช่ไหมครับ แม่ยกโทษให้เอกด้วยนะ เอกรักแม่ครับ รักแม่สุดหัวใจ เอก
แม่รักลูกนะ